ความจริงถูกเปิดเผย เงิน 1,000 ล้านไม่มีจริง บ้านเกิดหลังแรกพิม พิมประภา ทำงานหลังแข็งเป็นลูกจ้างช่อง 7 หวิดถูกไล่ออก เพราะไร้เงินจ่ายค่าเทอม ถูกยกให้เป็นนางเอกแนวหน้าของประเทศอีกคนเลยก็ว่าได้ สำหรับนางเอกสาว พิม พิมประภา ที่ตอนนี้เธอนั้นฮอตมากๆ หลังจากเลือกเป็นอิสระ ซึ่งกว่าเธอจะมายืนจุดนี้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยก็ว่าได้ เพราะเธอนั้นเคยถูกกุเรื่องของสถานะลูกคุณหนูพันล้านมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง เปิดเรื่องราวที่แท้จริงของครอบครัวพิม พิมประภา นางเอกสาวหน้าหวาน ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเธอเป็นลูกมหาเศรษฐีพันล้าน ซึ่งเธอได้ขอมาเคลียร์ใจถึงเรื่องนี้แบบหมดเปลือก หากลอง search ชื่อของนักแสดงสาว พิม พิมประภาตั้งประภาพร เราจะได้เห็นมุมชีวิตของเธอหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการแสดงที่ทำได้ดีมากๆ งานเพลง อดีตนักร้องจากค่ายกามิกาเซ่ งานถ่ายแบบ งานอินฟลูเอนเซอร์ และยูทูบเบอร์ รวมไปถึงเธอยังเป็นพี่สาวแท้ๆของนางเอกภาพยนตร์ แต่ในโลกโซเชียลมีเดียมีทั้งเรื่องจริงและไม่จริง ซึ่งหนึ่งเรื่องที่คนเข้าใจผิดมากที่สุดก็คือ ความร่ำรวยของครอบครัวเธอ เนื่องจากมีสื่อออนไลน์หลายสำนักได้บอกว่า เธอเป็นลูกคุณหนูที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยระดับพันล้าน แม้เจ้าตัวจะเคยชี้แจงผ่านช่อง YouTube ของตัวเองไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่เข้าใจผิดๆอยู่ดี เธอเผยว่าถึงแม้พิมจะเคยอธิบายไปแล้ว แต่พิมยังเห็นข่าวอยู่เลย ไม่อยากให้คนเข้าใจผิด และกลัวคนไม่จ้าง หัวเราะ คนอาจจะคิดว่าเรารวยอยู่แล้ว ลูกค้าไปให้โอกาสคนอื่นที่เขาลำบากกว่า หนูขอบคุณมากนะคะที่มองเป็นอย่างนั้น แต่ไม่อยากเป็นอะไรที่เราไม่ได้เป็น พิมเองก็เคยมีปัญหาที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมตอนอยู่มหาวิทยาลัย ไม่อยากให้คนมองว่าเป็นพิมพ์อะไรก็ง่าย รวย ลูกคุณหนู มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย คุณพ่อเป็นผู้บริหารระดับสูงค่ะ ซึ่งกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ไม่ได้มาง่ายๆ พ่อพิมพ์ทำงานที่นี่มาประมาณ 30 ปีแล้ว เข้ามาเป็นพนักงานตั้งแต่แรกๆเลย ทำทุกอย่างตั้งแต่ขนของแบกของ พ่อพิมพ์เป็นคนขยันมากค่ะ คุณพ่อมักเล่าให้ฟังตลอดว่า สมัยก่อนทำอะไรมาบ้าง คุณพ่อคุณแม่พิมพ์โตมากับสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะต้องสู้ ท่านเลยสอนพิมพ์และน้องๆ ให้รู้สึกขอบคุณกับทุกอย่างที่ทำให้เรามีวันนี้ ซึ่งจากชีวิตของคุณพ่อและคุณแม่ มันทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนในเรื่องของความขยัน มุมานะ ความซื่อสัตย์ในการทำงาน มีความรับผิดชอบ ซึ่งทั้งหมดเป็นสิ่งที่เราเห็นโดยที่ท่านไม่ได้สอนเลยค่ะ ตอนเด็กๆเลย พิมได้เงินไปโรงเรียนประมาณ 20 บาท แต่ได้ค่าขนมเยอะขึ้น ตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนอินเตอร์ประมาณ 100 บาท เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของลูกคุณหนู ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดเลยก็ว่าได้ เพราะเธอนั้นเป็นเพียงคนธรรมดาที่หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองดังเดิม